ได้ข่าวว่าไอ้ไอ้นั่นมันหัวหน้าอุทยานเชียงใหม่มันจะ
ขณะนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวสำนักสงฆ์ดอยตุงนะครับ
หัวหน้าคนใหม่นะ
ตอนนี้ ช่วงเช้าๆนะครับ
ไม่เอาเหรอ
ตรงนี้จะมองเห็นวิวสวยมากนะครับ ข้างล่างนั่นจะเป็นบ้านห้วยห้อมนะครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศดี
วันนี้ ผู้เฒ่าไปบิณฑบาตแทนผู้หนุ่มเด็ก ผู้เฒ่าเอาไว้เข้าวัด
ลมเย็นๆนะครับ นี่คือสำนักสงฆ์นะครับ ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงหลายอย่างนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับสำนักสงฆ์ดอยตุง อาจารย์พร กำลังมา สร้างปรับปรุงอยู่นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
ก็ต้องปลาท่า
เออถ้าคนมันบาปแต่
อยากอยู่
เออถ้า
นี่เป็น ศาลาหลังเดิมนะครับ
ถ้าไปเจอข้างในป่ามันก็ ใส่ออกมามือเดียว
เล็กๆนะครับ
ลงมามีอาจารย์เถียงกับป่าไม้เขาให้ตังค่ารถเจ็ดสองพัน
ครับสวยมากนะครับตรงนี้
ดังดังดังเลยสิ
กลับไปยังไงเนี่ยกลับไปค่ารถก็หมดแล้วซื้อเสบียงกันหมดแล้ว
โอ้ถึงนู่นแล้ว
ครับจะลงห้วยเลยครับอาจารย์
ครับ สวยมากนะครับช่วงเช้าๆบรรยากาศดีมากครับ
ภาพไม่สวย
ตอนนี้เดี๋ยวก็ตัดแล้วก็ขนไป วัดร่างนี่ ปืน ระยะยาว
ซื้อกล้องวิดีโอให้อันหนึ่งแล้วก็โฟร์วิลคันหนึ่ง
เออ ต้องซื้อกล้องแบบราคาสามสี่หมื่นอาจารย์
คุณขับรถ
ถึง ซูม